สวัสดีรอบบ่ายทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ข้างนอกนะครับ ผมมาสั่งส้มตำอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ น่าจะคิวเยอะก็เลยอ่ะฆ่าเวลานะครับ รอส้มตำอยู่ก็มาคุยกับเพื่อนๆกันนะ เสร็จสิ้นกันไปเมื่อวานนี้เราได้เห็นความยอดเยี่ยมของ Ducati ความยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งของ Marc Marquez นะครับ ซึ่งหลายคนยกให้เขาเป็นตัวเต็งนะครับในที่นี่สำหรับสนามเทอร์มัสที่อาร์เจนตินา สถิติต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะแน่นอนว่ามาร์คเองก็ทำลายลงไปเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นสถิติของเขาเอง ก็คือสถิติ all time lap record หรือว่า best pole ทำลายไปสถิตินี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ทำไมมันเนิ่นนานมันยาวนานเหลือเกิน และเพิ่งมาทำลายได้นะ สิบเอ็ด ปีผ่านไปเนี่ย ก็เป็นลักษณะพิเศษของสนามเทอร์มัสที่นี่ฮะว่ามันมีเรื่องของอุณหภูมิดินฟ้าอากาศเนี่ยมันเข้ามามีผล ก็อย่างเมื่อวานทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่าเอ่อเวลาที่กดกันไปในช่วงเช้าเนี่ยของที่นั่นนะครับ เอฟ พี หนึ่ง เนี่ย เวลากดกันลำบากมาก รถควบคุมรถรถมันควบคุมยากมันไม่ค่อยตอบสนอง เรื่องของความลื่นมีพื้น track บางจุดนะที่มัน อาจจะไม่ค่อยแห้งร้อยเปอร์เซ็นต์นัก แต่พอรอบบ่ายทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่าเวลานั้นพัฒนาปรับปรุงกันทุกคนเลยครับ แล้วก็นำมาซึ่งสถิติใหม่ที่เกิดขึ้น ตามจริงเบเชกี้ทำทำก่อนนะครับ แล้วก็มาร์คมาไล่เก็บในแค่ไม่กี่อึดใจ หลังจากนั้นมาร์คก็กดลงไปอีก ก็เลยกลายเป็นว่า หนึ่งสามเจ็ดจุดสอง เนี่ยมันเร็วกว่าของเดิมอยู่ร่วมๆ ศูนย์จุดสาม วินาทีเลยครับ ไม่ได้มีแต่เพียงมาร์คนะครับที่เร็วกว่าเวลาเวลาสถิติสนามเดิมครับ มีนักแข่งหลายคนเลยที่ที่กดกันมาเนี่ย นั่นแหละครับเมื่อดินฟ้าอากาศเป็นใจเมื่ออุณหภูมิมันสูงขึ้นหน่อยหนึ่งเนี่ย การยึดเกาะมันมาทุกสิ่งอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ยังเหลืออยู่สถิติหนึ่งฮะที่ยังไม่ได้ทำลาย ซึ่งนะครับคิดว่าก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันหรือเปล่า Best Race Lap ของ Valentino Rossi ครับทำไว้ สิบ ปีที่แล้วฮะที่เนี่ย พ่อหมอทำไว้ก็อยู่ยงคงกระพันเหมือนกับสถิติของมาร์กเหมือนกัน แต่ของมาร์กเนี่ยทำไปเรียบร้อยนะครับ และ Best Race Lap มันเป็นความเร็วในการแข่งขัน ซึ่งสถิตินี้จะต้องรอในรอบ sprint คืนนี้ฮะตีหนึ่ง แล้วก็ main race ก็ตีหนึ่งเหมือนกันนะครับในวันอาทิตย์พรุ่งนี้ ต้องไปรอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง Marc Marquez นั้นเร็วทุกรอบที่ลงเลยนะครับ แทบจะไม่มีอะไรให้ได้ลุ้นมากมายนัก หมายความว่าเหมือนเขามีความเร็วมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็คือสานต่อความยอดเยี่ยมตั้งแต่สนามแรกที่บุรีรัมย์ กลายเป็นคนอื่นต่างหากนะที่มีปัญหาชัดเจนเลย อะอย่างเพื่อนร่วมทีมฟรานเชโกบัญญาย่าในช่วงเช้าเนี่ยแทบจะไปไม่เป็นเลย แล้วก็รอบบ่ายก็เกือบไม่รอดเหมือนกัน รอบบ่ายก็คือ เอ่ออาจจะไปเจอในช่วงท้ายๆไปพลาดล้มฮะ เจ้าตัวเองยังยังคิดเลยฮะว่าไม่น่าจะรอดอ่ะ ยังคิดเลยตอนที่นั่งรถนะครับสกูตเตอร์กลับเข้ามาใน pit ไปล้มในช่วงประมาณ ห้า นาทีท้ายๆนี่ก็กดเวลากันอย่างหนักหน่วงรุนแรงมากครับ แต่สุดท้ายก็รอดครับรอดกันเข้ามาเป็นคันที่ สิบ อ่าก็ <coughs> Marc Marquez อเล็กซ์มาเกสพวกนี้เร็วฮะ เร็วเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ปรับปรุงเวลาในรอบ ในรอบ พี อาร์ ได้อย่างน่าสนใจก็อย่าง ดิกเกียอีกคนหนึ่งสี่เก้านะฮะหมายเลขสี่สิบเก้าตอนแรกเหมือนจะไม่รอดนะอาการร่อแร่ แต่สุดท้ายก็พัฒนา ปรับปรุงแล้วก็ขึ้นมาใน top สอง top สามได้สบายเลยแบบโอ้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับ ดิกเกียร่างกายอาจจะไม่ค่อยฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์นักเนี่ยนะ อีกคนหนึ่งมอร์บิเดลี่ต่างหากนะครับเพื่อนร่วมทีมของดิกเกียเนี่ยที่ตอนแรกเหมือนจะมาโอเค แต่พอ final จริงๆกลับกลายเป็นว่าเขาเขาทำได้ไม่ดีพอครับ เป็น Ducati ที่หลุดไป นอกจากมีเฟอร์มินและก็มีมอร์บิเดลี่นะครับที่ที่หลุดไปในในสิบคันแรก สิบคันแรกมีอะไรเซอร์ไพรส์ไม่คงเป็น Honda หรอกนะของมาร์กเนี่ยผมไม่เซอร์ไพรส์หรอกเพราะว่าเรารู้นะฮะว่าศักยภาพของเขามันมาแบบนี้เนี่ย มันก็เลยเลยไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายนักก็คือมันเหมือนชิวๆแล้วอะไรอย่างงี้ไง แต่ของ Honda นะครับทั้งสามคันเลย ที่ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีแค่คนเดียวนะฮะที่ที่เข้ามาใน คิว สอง ได้ก็คือ โจอันซาโก แต่ในส่วนของจอห์นเมียก็เวลาตามๆกันมานะครับลูก้ามารินี่อย่างเงี้ย แต่ซาโก้เนี่ยก็อาจจะมาแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยฮะโผล่มาในหัวแถว ได้สำเร็จแหละ <coughs> แล้วก็ยามาฮ่าเซอร์ไพรส์ไหม ยามาฮ่าน่าจะได้ประโยชน์จากการ ใช้ลมดูดนะฮะ ก็ทั้งฟาบิโอ ควาตาโรทั้งอเล็กรินส์ก็ขับตามนะครับ Ducati ขับตามทั้งมาร์คขับตามทั้งเพโก้แล้วก็ถือว่าได้ใช้งานตรงนั้นเลยครับก็เข้าเข้ามาได้ แล้วก็ในส่วนของ เค ที เอ็ม แบดบินเดอร์มาเปโดรมานะครับตามคาดไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายนัก ในดินฟ้าอากาศหลายคนสอบถามมาว่าฝนมันจะมาหรือเปล่าอืมมันก็ มันก็อาจจะเป็นเหมือนเดิมในในรอบ เอฟ พี สอง ซึ่งจะเป็นการลงสนามการฝึกซ้อมรอบสุดท้ายที่ไม่ได้มีมีส่วนอะไรกับการคัดเกรดเข้า คิว สอง เพราะเขาคัดไปแล้วเนี่ยแต่มันจะเป็นการเก็บข้อมูลนะฮะว่าการเซตรถการเตรียมตัวเพื่อที่จะ qualify เนี่ยเนี่ยช่วงช่วงนี้จะสำคัญนะครับครึ่งชั่วโมงเนี่ย อุณหภูมิก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะก็คือ ในเมื่อวานรอบบ่ายเนี่ยอุณหภูมิพื้น track อยู่ประมาณสามสิบเอ็ดองศาก็ถือว่าไม่ได้ร้อนเลยนะฮะ soft soft medium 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 soft เนี่ยเห็นครับไม่มี hard มา อุณหภูมิอากาศอยู่ประมาณยี่สิบองศาก็ถือว่ากำลังเย็นสบายดีครับ น้องก้องสมเกียรติจันทราเป็นยังไงกันบ้างมาอันดับที่สิบเก้าไม่ได้บวยนะ ก็มีนักแข่ง full time ที่ตามหลังเขาอยู่สองคนเลยนะ ราอูล เฟอร์นันเดสแล้วก็เอเนียบาสตินินีครับ แล้วก็ลอเรนโซ ซาวาโดริอันนี้เป็น test rider เวลาห่างจากหัวแถวประมาณ หนึ่งจุดสาม วินาทีห่างจากโยฮันซาโก้ประมาณเกือบเกือบวิ ก็อยู่ในในระดับมาตรฐานที่ที่ไม่ได้ไม่ได้ย่ำแย่อะไรนะฮะใช้คำแบบใช้คำแบบนี้ดีกว่า แน่นอนครับว่าเราคงจะต้องลุ้นว่านี่คือสนามที่ก้องเขาชอบ แต่ถ้าชอบแบบนี้แล้วการแข่งขันนะครับในคืนนี้ sprint race เนี่ย จะเป็นไปได้ยังไง เรื่องของฝนไม่น่าครับไม่น่าหรอกนะฮะในการแข่งขัน ไม่น่าจะมีครับแต่อาจจะวุ่นวายในช่วงเช้าๆหน่อยเท่านั้นเอง กิจกรรมก็ไปติดตามกัน ได้นะครับใน ช่วงสองทุ่มเป็นต้นไปสองทุ่มสิบนะ ไปรอดูกันนะครับสองทุ่มสิบรอบ เอฟ พี สอง หลังจากนั้นก็รออีกแค่ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะฮะเสร็จสิ้น เอฟ พี สอง ก็จะเป็นรอบ Qualify คิว หนึ่ง แล้วก็ คิว สอง หลังจากนั้นก็จะพักกัน แต่ถ้าใครไม่อยากจะพัก ซึ่งผมคงไม่ได้พักครับ เพราะว่าจะต้องมีการ qualify ในรุ่นเล็กในรุ่นกลาง ต่อเนื่องครับ ก็คงไม่สามารถที่จะไปหลับไปนอน คงจะต้องไหลยาวเหมือนเดิม เมื่อคืนก็ไหลยาวเลย เดี๋ยวผมคุยกับเพื่อนๆเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะไปเอาส้มตำมานะครับ แล้วก็จะกินข้าวเที่ยง แล้วก็สักบ่ายๆผมก็จะ นอนนะครับ สักชั่วโมงหนึ่งถ้าทำได้อยากจะอยากจะหลับนะครับสักสักชั่วโมงหนึ่งเลย เพราะว่าเมื่อคืนผมก็นอนประมาณแค่สี่ชั่วโมง อาจจะไม่ถึงดีเท่าไหร่อ่ะนะ ถ้าเกิดว่าคืนนี้จะต้องมามาดึกอีกมันก็อาจจะเพลียหน่อยก็เลยจะต้อง รีบนะครับ บังคับตัวเอง อัดข้าวให้หนักๆเลยนะครับ จะได้หลับกันไปแล้วก็อาจจะตื่นมาแล้วก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่อที่จะมา กิจกรรมจริงๆ ถ้าถ้าใครสะดวกก็ตั้งแต่หกโมงสี่สิบนะ สิบแปดจุดสี่ศูนย์เนี่ยนะครับรุ่นเล็กก็จะลงสนามฝึกซ้อม อ่าแต่มันมันไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ ก็คือเขาตัดเกรดกันหมดแล้วเข้า คิว สองเนี่ย ทุกวันนี้ทั้งสามรุ่นเนี่ยเขาเอารอบ พี อาร์ มาเหมือนกันครับในรอบบ่ายวันศุกร์เมื่อวานนี้ อันนั้นถ้าใครพลาดก็เรียกว่าจบข่าวกันยาวกันไปเลยทีเดียว เนาะอันนะครับกิจกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็จะคงจะมาไลฟ์สดไม่มั่นใจว่าจะเลือกช่องทางไหน ถ้าไม่ที่นี่ก็อาจจะเป็น Facebook Fanpage ละ จะได้ตอบหลายๆประเด็น อันนี้ผมผมก็ยอมรับนะครับว่ามันพูดมันก็ไม่ได้ต่อเนื่องไม่ได้อะไรมากมายนัก มาในจังหวะที่กระทันหันแบบนี้ทุกคนก็เข้าใจผมดีอยู่แล้วถูกไหม แต่ถ้าเราคุยกันเป็นชั่วโมงเปิดประเด็นสดๆเนี่ยอันนี้จะโอเคกว่า การ qualify จะเสร็จสิ้นประมาณสามทุ่มกว่าครับทุกคน คงยังไม่หลับไม่นอนกันหรอกมั้งนะฮะยังไงก็มารอดูครับว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปสถิติอะไรต่างๆนะครับ เวลาต่อรอบจะถูกกดลงไปอีกไหมหรือยังไง ประมาณสักไม่เกินสี่ทุ่มนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดคุยกันยาวๆ กันดีกว่านะครับ ก็ติดตามผมได้ในใน Facebook Fanpage นะสำหรับทุกเรื่องราวที่ผมจะโพสต์ไว้ในบทสัมภาษณ์นักแข่งและบทวิเคราะห์อะไรต่างๆ หรือที่นี่ก็อาจจะถ้ามันไม่ทันจริงๆผมก็จะมาเป็นคลิปรีว สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาติดตามกัน แล้วไม่เข้าใจทำไมมาจัดรายการอยู่ป่าทุ่งนาป่าเขาแบบนี้ทำไมมาคุยแบบว่าโชว์หน้าขี้เหร่ตรงๆแบบนี้นะฮะไม่เห็นมีภาพสวยๆมีคลิปวิดีโอในห้องส่งเหมือนที่อื่นเขาเลย ก็เพราะมันเป็นที่นี่ฮะไม่ใช่ที่อื่นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจไม่ชอบใจก็ขออภัยตรงนั้นด้วยเราคงจะเจอกันแค่ครั้งเดียวครั้งนี้ แต่ถ้ารู้สึกว่าชอบการนำเสนอการคุยกันวิเคราะห์แบบบ้านๆอย่างนี้ก็ติดตามกันเป็นนานๆก็จะขอบคุณ นะครับ หวังว่าคงจะไม่เป็นประเด็นดราม่าอะไรกันนะคือคนมันรัก แบบมันมันชอบแบบแตกต่างกัน ถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าผมจะไปถูกใจทุกๆคน <laughs> เป็นไปไม่ได้ผมก็รู้ตัวตัวเองอยู่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกๆคนที่มาดูผมเนี่ยผมจะจะชอบทุกคนนะผมก็ไม่ได้ว่าเปิดกว้างขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าสาธารณะขนาดนั้น เอาว่าเราก็อยู่กันในชนกลุ่มน้อยกลุ่มเล็กๆแบบบ้านๆนะครับ ที่ชอบผมจริงๆที่จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ผมก็จะ happy มากกับ ไม่ต้องเป็นช่องใหญ่โตอะไรนะครับ เล็กๆแบบนี้แหละรู้สึกดีมากๆแล้วนะครับ ทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปต่อๆไปในโพสต์ต่อๆไปกันนะครับ ทุกคน